ฟนไปอินกับมือที่3ส่วนหนึ่งไปเพราะเรื่องบนเตียงครับมันจะมีส่วนของอีโก้ครับคือเขาพยายามเอาชนะเราครับสาเหตุเป็นเพราะเขาคิดว่าเราคือศัตรูของเขาครับคือความสัมพันธ์มันจะเป็นงี้ครับนะเวลาที่คนอยู่ด้วยกันแล้วมันมีการสาดอีโก้ใส่กันเพราะมันมีการเอาชนะซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ครับเช่นคำพูดเลยครับฉันว่าแล้วฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้ว ทำไมคนถึงไม่ฟังฉันสั่งแล้ว คือเวลาที่ มีการเอาชนะซึ่งกันและกันนะครับมันจะกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมครับพอต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเขาเลยมองว่าคุณเป็นศัตรูครับ 2.2 ครับ คนอยากมีคู่ชีวิตเนี่ยครับ เอาไว้เย้ายวนใจครับเขาไม่ได้อยากมีคู่ชีวิต เอาไว้เป็นศัตรูครับ ยิ่งวันนี้คุณเอาเรื่องในบ้านนะครับไปพูดนอกบ้านนะครับเอาเรื่องของเขา ไปบอกพ่อแม่ของเขาเอาเรื่องของมือที่3มาโฆษณาหรือโพสต์ประจานต่างๆพวกนี้ถ้าคุณต้องการให้แฟนกลับมารักคุณคุณห้ามทำครับ เพราะมันจะทำให้เขาสงสารกันมากขึ้นครับแต่ถ้าคุณต้องการเลิกนะครับอันนั้นก็ไม่แปลกครับที่คุณจะทำครับ3ครับถ้าคุณจะแก้ปัญหานี้จริงๆคุณต้องทำให้มือที่3ระเบิดตัวเองครับ ไม่ใช่คุณระเบิดตัวเองครับ คนเป็นหลวงมักจะระเบิดตัวเองด้วยการทำอะไรครับด่าสามีครับประจานครับด้วยการฟ้องครับ ฟ้องพ่อฟ้องแม่นะครับโคตรเง่าสักราชของเขาทักไปหาญาติพ่อแม่พี่น้องของมือที่3ต่างๆพวกนี้เราคิดว่าเวลาที่เราทำแบบนี้ ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่เปล่าครับยิ่งคุณทำแบบนี้ ทุกอย่างจะแย่ลงครับ มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งครับของมือที่3ครับคุณอาจจะรู้จักมือที่3ได้ไม่ดีเท่ากับมือที่3รู้จักคุณครับ คุณอาจจะไปส่องชีวิตมือที่3ได้ไม่ดีเท่ากับการที่มือที่3มาส่องชีวิตของคุณครับคุณกับมือที่3ต่างไปมาหาสู่ในการ แอบดูเรื่องราวชีวิตซึ่งกันและกันครับ คีย์คือเลยครับคุณต้องคิดเกมว่ามือที่3มาแอบดูชีวิตของเราเนี่ยครับทำยังไงครับให้เขากลับไปทะเลาะ กับแฟนของเราเอง คุณต้องคิดถึงเกมนี้ครับ ไม่ใช่ระเบิดตัวเองครับไม่ใช่ทำลายความสัมพันธ์หรือบางคนก็ท้าแฟนนะครับแน่จริงก็เลิกกันสิแน่จริงคุณก็เลือกสิเวลาคุณท้าแบบนี้สุดท้ายเขาเลือกใครครับเขาเลือกมือที่3ครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุเป็นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนมันเสื่อมมาก่อนหน้านี้แล้วครับมันมีการบ่นกลด่าโกรธเกลียดนะครับงอนประชดประชันมีการจุกจิกงี่เง่านะครับหรือการขุดคุยอดีตซึ่งกันและกันคือมันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้รับการแก้ไขครับ แล้ววันนี้พอบอกว่าเนี่ยคุณก็เลือกมาสิมันจะเลือกเลยครับ เพราะปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ครับ และ ครูคมมีโบนัสอันนี้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับและเขาไม่ได้สอนกันครับ คือมันจะมี10ข้อห้ามทำเมื่อจับได้ว่าแฟนมีมือที่3แล้วคุณจะชนะได้ง่ายกว่าครับมันจะมี10ข้อครับ ห้ามทำครับ จะทำให้คุณชนะง่าย กว่าคนปกติทั่วไปถึง 99% ครับถ้าคุณไม่พลาด10ข้อนี้คือถ้าคุณไม่ระเบิดตัวเองตาย คุณก็มีโอกาสชนะครับ ใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งนะครับแล้วพิมพ์รหัสครับเหนือกว่าครับแชร์1ครั้งก่อนนะครับแล้วพิมพ์คำว่าเหนือกว่าครับแล้วเดี๋ยวบอทเนี่ยจะส่งทั้ง10ข้อนี้ไปให้กับพวกเราในแชทเรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ